ครับผมสวัสดีครับผมพลังศิลสิทธิ์นะครับผมวันศุกร์ประเสริฐนะครับหรือ Good Friday นะครับผมก็เป็นวันที่พระเยซูได้ทรงตายบนไม้กางเขนนะครับผมเพื่อมวลมนุษยชาติของเราทุกคนนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอเล่าเรื่องย้อนกลับไปก่อนนะครับก่อนจะถึงวันศุกร์ประเสริฐนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมเป็นช่วงเวลาสัปดาห์สุดท้ายพระเยซูได้ใช้เวลากับสาวกที่นั่นร่วมรับประทานอาหารกับสาวกของพระองค์ซึ่งเป็นอาหารมื้อสุดท้ายและหลังจากนั้นนะครับพระเยซูก็พาสาวกของพระเยซูไปที่ภูเขาเกสเซมานีนะครับผมเพื่อไปอธิษฐานก็ในที่นั่นนะครับก็มีสาวกคนหนึ่งของพระเยซูนะครับที่ทรยศพระเยซูนะครับคือยูดาสนะครับผมพาพวกปุโรหิตและพวกทหารนะครับมาจับพระเยซูนะครับผมกลับในเช้าศุกร์ประเสริฐนะครับผมพวกบรรดาผู้นำศาสนานะครับผมก็ปรึกษาหารือกันนะครับผมที่จะ หาช่องทางในการจะฆ่าพระเยซูนะครับผมก็ได้นำพระเยซูไปให้กับปีลาตนะครับผมแต่ปีลาตก็พบว่าพระเยซูไม่มีความผิดนะครับก็จึงอยากจะปล่อยนะครับผมแต่ว่าบรรดาผู้นำนะครับผมได้ยุยงประชาชนนะครับทำให้ปีลาตไม่สามารถขัดขืนคนเหล่านั้นได้นะครับผมคนยิวรวมถึงปุโรหิตนะครับผมให้ปีลาตนะครับปล่อยตัวนักโทษนักโทษประหารนะครับผมที่มีคดีร้ายแรงครับแทนที่จะปล่อยพระเยซูแต่ปล่อยนักโทษประหารที่มีคดีร้ายแรงนะครับผม แล้วเอาพระเยซูไปตรึงบนไม้กางเขนนะครับผม ในวันนั้นเองก็ดีนะครับเป็นวันที่พระเยซูได้ทรงถูกทหารบวยตีนะครับผมเป็นวันที่พระเยซูได้ถูกมงกุฎหนามมาสวมที่หัวรวมถึงพระเยซูก็ได้ถูกเยาะเย้ยพระเยซูได้แบกไม้กางเขนนะครับผมเพื่อเดินทางไปยังบนภูเขาโกลโกธานะครับเมื่อมาถึงภูเขาโกลโกธานะครับผมพระเยซูก็ทรงถูกตรึงที่นั่นนะครับวันนั้นนะครับผมก็เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะครับก็ท้องฟ้า ต่างๆก็มืดมัวนะครับตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึงบ่ายสามโมงนะครับและก็พระเยซูก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์ในวันนั้นนะครับตอนที่พระเยซูจะทรงสิ้นพระชนม์นะครับพระเยซูก็ได้บอกว่าสำเร็จแล้วนะครับผมก็ในวันนั้นก็มีเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับก็คือม่านในพระวิหารได้ขาดครับผมซึ่งมีความหมายสำหรับชาวคริสตชนอย่างมากนะครับซึ่งเราจะมาพูดกันอีกทีนะครับว่ามีความหมายว่ายังไงผมจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ สำหรับความสำคัญนะครับผมก็ วันศุกร์ประเสริฐนะครับก็เป็นวันที่คริสตชนนะครับทั่วโลกนะครับผมน้อมระลึกถึงความรักของพระเจ้านะครับที่ให้พระเยซูนะครับทรงมาตายเพื่อไถ่บาปของเรานะครับและในวันอาทิตย์นะครับผมพระเยซูก็ทรงฟื้นคืนพระชนนะครับก็เป็นเทศกาลที่เราเรียกว่าวันอีสเตอร์นะครับผมซึ่งเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่าอีสเตอร์คืออะไรนะฮะ ครับผมก็สำหรับวันอีสเตอร์นะครับผมเป็นวันที่ คล้ายวันที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนนะครับผมก็เป็นวันที่เราเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูนะครับผมซึ่งวันอีสเตอร์นะครับก็มีความสำคัญไม่แพ้กับวันคริสต์มาสของคริสเตียนนะครับผมแล้วก็วันอีสเตอร์สำคัญยังไงนะครับผมก็วันอีสเตอร์นะครับเป็นวันที่สำคัญของสำหรับพี่น้องชาวคริสเตียนนะครับผมก็เป็นการเฉลิมฉลองการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์นะครับผมจากความตายนะครับผม ถ้าหลายๆคนเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้กระต่ายกับไข่เกี่ยวอะไรกับวันอีสเตอร์นะครับผมไข่และกระต่ายนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเตอร์นะครับผม ซึ่งไข่นะครับผมก็สื่อถึงการเกิดใหม่นะครับผมสื่อถึงชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็กระต่ายนะครับผมอ่าก็เป็นตัวแทนของการมีชีวิตชีวานะครับผมการมีชีวิตนะครับผมรวมถึงการเกิดใหม่นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่ากระต่ายนะครับผมเป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วมากนะครับผมผมอีสเตอร์จะไม่มีความหมายเลยหากวันนี้พระเยซูไม่ได้ทรงฟื้นคืนพระชนม์นะครับผมและวันนี้นะครับพระเยซูยังมีชีวิตอยู่นะครับผมหากวันนี้เพื่อนๆมีใครที่อยากจะต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับผมและอยากให้พระเยซูคริสต์นั้นที่จะทรงอภัยความบาปผิดของเรานะครับสิ่งต่างๆที่เราได้ทำมาในอดีตเองก็ดีเวรกรรมต่างๆของเราเองก็ดีนะครับพระเยซูคริสต์สามารถช่วยคุณได้ง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณอธิษฐานนะครับผมในใจของคุณเองก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่สะดวกอธิษฐานเองนะครับผมก็สามารถอธิษฐานตามผมได้นะครับพระเยซูคริสต์ วันนี้ลูกได้ฟังถึงเรื่องราวของพระองค์รวมถึงความรักต่างๆของพระองค์วันนี้ลูกอยากจะต้อนรับพระองค์เข้ามาอยู่ในจิตใจของลูกและลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสามารถอภัยความบาปผิดต่างๆของลูกได้อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน